ค่ะ ถัดมาคือจำนวนตรรกยะ เออ จำนวนตรรกยะ เขาจะใช้สัญลักษณ์ว่า Q อ่า เป็นจำนวนตรรกยะ มันคืออะไร มันคือจำนวนที่เขียนในรูปเศษส่วนได้ เออ เศษส่วนก็คือจำนวนเต็มส่วนจำนวนเต็มเนาะ เขียนเศษส่วนได้ ก็ต่อเมื่อตัวส่วนนี่ ตัวนี้ ตัวนี้เรียกว่าตัวส่วน ต้องไม่เท่ากับ ศูนย์ ค่ะ ถัดมา อ่ะ จำนวนตรรกยะจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อันแรกเลยคือจำนวนเต็ม จำ จำนวนเต็มใช้สัญลักษณ์ว่าอะไรนะ I ใช่ป่ะ จำนวนเต็ม เพราะว่าไอ้จำนวนเต็มเนี่ย เขาสามารถเขียนเป็นจำนวนเต็มส่วนหนึ่งได้ เช่น อ่ะ ห้า ห้า ก็คือ ห้า ส่วนหนึ่ง เห็นป่ะ เขียนเป็นเศษส่วนได้ จำนวนเต็มส่วนจำนวนเต็ม ลบสอง เราก็สามารถเขียนได้เป็นลบสองส่วนหนึ่ง อ่า ถัดมา ตรรกยะ เศษส่วนจ้ะ เศษส่วนที่อยู่ในรูปหรือทำให้อยู่ในรูปจำนวนเต็มส่วนจำนวนเต็มได้ ก็เป็นตรรกยะเช่นกัน แต่อย่าลืมอันนี้สำคัญมาก เมื่อตัวส่วนเราตัวส่วนเราต้องไม่เท่ากับเท่าไหร่ ศูนย์ อันถัดมาที่อยู่ในตรรกยะก็คือทศนิยมรู้จบ ซึ่งสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้เช่นกัน เช่น ศูนย์จุดเจ็ด อ่ะ ศูนย์จุดเจ็ด มันคือ เจ็ด ส่วนทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมคะ ต้องส่วนอะไรลูก ส่วนสิบ ใช่ป่ะ อ่า ถัดมา หนึ่งจุดห้าสาม ก็จะเป็น หนึ่ง ใช่ไหม เขียนจำนวนเต็มก่อนเนาะ หนึ่ง ห้าสิบสาม ก็คือ ห้าสิบสาม ส่วน ทศนิยมสองตำแหน่งคือส่วนเท่าไหร่ หนึ่งร้อย อ่า เห็นปะ เขียนเป็นเศษส่วนได้ อ่ะ ตักจำนวนตรรกยะตัวถัดมาก็คือ ทศนิยมไม่รู้จบ หรือว่าไม่รู้จบก็จริง แต่ต้องเป็นทศนิยมซ้ำด้วย เพราะว่าสามารถที่จะแปลงเป็นเศษส่วนได้เนาะ อย่างเช่นตัวแรก ศูนย์จุดสาม ซ้ำ สามารถเปลี่ยนเป็นเศษส่วนได้ไง มันคือ สาม ถ้ามีนี่ ซ้ำ ซ้ำนี่ จะเป็นสัญลักษณ์นี้ ข้างบนนี่ ซ้ำ ถ้าเป็นสัญลักษณ์นี้ ปกติเราจะส่วน สิบ ร้อย พัน ใช่ปะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์นี้เราจะส่วนด้วย เก้า เออ เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดสาม ซ้ำก็คือ สาม ส่วน เก้า อ่ะ ถัดมาดูอันนี้ ศูนย์จุดสามสองหก ซ้ำ สามสองหก อ่ะ เขาอ่านกันแบบนี้นะ จะเขียนเป็นเศษส่วนได้ยังไง มาดูกัน ก็จะเขียน สาม สอง หก ส่วน ไอ้ตัวซ้ำอันเนี้ย มันหมายความว่า สาม สามตัวนี้ซ้ำกันหมดเลยนะ มันจะซ้ำไปเรื่อยๆ มันจะเป็น อ่า เดี๋ยวครูเขียนให้ดู มันจะเป็น ศูนย์จุดสามสองหก สามสองหก สามสองหก อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลย เออ ก็คือมันซ้ำกันเนาะ อ่ะ เขียนไว้ตรงนี้ให้ดู เพราะฉะนั้นเวลาเขียนเป็นเศษส่วนเขาก็จะเขียน สาม สอง หก ส่วน เก้า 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 โอเคป่ะ อ่า อันนี้คือการแปลงเป็น แปลงจากทศนิยมซ้ำมาเป็นเศษส่วนนะคะ อ่ะ มาดูอันนี้ ศูนย์จุดหนึ่งสองสามห้าหก อ่ะ มันมีซ้ำแค่ตัวนี้ใช่ไหม เขาก็จะอ่านว่า ศูนย์จุดหนึ่งสองสามห้าหก ซ้ำสามห้าหก เออ อ่ะ แล้วเราจะแปลงเป็นเศษส่วนได้ยังไงอะคะครู ก็เขียนไปก่อน หนึ่ง สอง สาม ห้า หก มันซ้ำกี่ตัว มันซ้ำสามห้าหกใช่ไหม มันซ้ำแค่สามห้าหก เราก็เขียนไปก่อน เก้า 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 แต่ตัวเนี้ย หนึ่งกับสองมันซ้ำปะ ไม่ซ้ำ ก็ใส่เป็น ศูนย์ ศูนย์ แล้วมันมีอีก ไอ้ตัวที่ไม่ซ้ำเนี่ยแหละ เราต้องไปลบมันออกด้วย ลบอะไรออก สิบสอง อ่า เพราะฉะนั้นคำตอบของเราจะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ส่วน เก้า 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 ศูนย์ ศูนย์ อืม แต่ แต่ทั้งสามอันนี้ครูยังไม่ได้ตัดเป็นอย่างต่ำนะ ใครอยากทำต่อก็ได้ อ่ะ ทีนี้มาสรุปโครงสร้างของจำนวนตรรกยะหน่อยดีกว่า จำนวนตรรกยะสัญลักษณ์คืออะไรนะ Q ใช่ไหม Q แบ่งออกเป็นอีกสอง อีกสองอย่าง อีกสองก้อนใหญ่ๆ อันแรกคือจำนวนเต็ม ใช้สัญลักษณ์คือ I อ่ะ อันนี้ครูทวนให้ จำนวนเต็มประกอบด้วยเต็มบวก เต็มศูนย์ แล้วก็เต็มลบ ตรรกยะยังประกอบด้วยอีกอย่างหนึ่งคือเศษส่วน ที่เขียนเป็นเศษส่วนได้เนาะ แล้วก็ทศนิยมรู้จบ แล้วก็ทศนิยมไม่รู้จบ ไอ้พวกเนี้ย ทศนิยมรู้จบกับทศนิยมไม่รู้จบ แต่ต้องเป็นซ้ำด้วยนะ มันจะสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ ก็เลยเป็นจำนวนตรรกยะ